อายนี่เป็นคนตก ยามเจ้าอีขอบอกเหตุการณ์เฮ็ดให้ไถนาเฮ็ดสร้างหาเจ้ากินคำบ่ฮู้วันฮู้คืน น้องนี่เป็นคนหังโลสังแค่ได้สังมีสัง
สบายดี
เขินน้องน้ำงามสองหานเขินอายหานเดียวยามฝนตกก็โห
และก็สวัสดีที่ทุกคนที่ติดตามรับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ พี ก่ำพร้าลื้อนอ้ยเนาะ มื้อนี้ โอ พี สิมาอัปเดตเนาะ มาถ่ายทำ เกี่ยวกับ อ่าการซ่อม การซ่อมอันลานลานจักรตัดหญ้าเนาะ การซ่อมอัน ลานเครื่องจักรตัดหญ้าเนาะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างเนาะทุกคน เขามื้อนี้เขาจะมาซ่อมอันลานเนาะเฉพาะลานเนาะ เพราะว่าลานลานมันหลุดเนาะ มันหลุดแล้วก็ เราสตาร์ทบ่ได้แล้วก็ จะมีการแก้ไขแล้วก็มา สาธิตเนาะมาสาธิตให้ทุกคนได้ได้เบิ่งได้เห็นเนาะ แล้วก็มาเกี่ยวกับซ่อม ซ่อมมันซ่อมลานจักรตัดหญ้าเนาะ โอพีสิมาสาธิตให้ ให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ โอเค ไป เบิ่งตอน พันลานและซ่อมซ่อมลานกันเลยเนาะทุกคนเนาะโอเค เครื่อง วัสดุอุปกรณ์เนาะ เครื่องมือเนาะที่การมีการซ่อม เอ่อเครื่องมือการซ่อมมัน ลานจักรตัดหญ้าเนาะ ลานของเครื่องจักรตัดหญ้าเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว โอ พี สาธิตให้เบิ่งเนาะ แล้วก็ อธิบายให้ แต่ละอย่างแต่ละอย่างให้มัน ให้ทุกคนได้รู้กันเนาะ อันนี้แม่น ฝากบที่ใส่เฮาใส่ลานเนาะ ลานที่มันได้หลุดจากตัวนี้เนาะ ตัวนี้มัน มันเหล็ก มันเหล็กเส้นเนาะมันลานเนาะ ตัวนี้เป็นลานเนาะทุกคน แล้วก็น็อต น็อตใส่ตัวฝาก้น เครื่อง ตัดหญ้านี่มันจะมีอยู่สามตัวเนาะ หัวน็อตก็จะมี เป็นขาแจหกเหลี่ยมเนาะ ตัวนี้เหล็กไขควงเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็น เหล็ก อ่าขาแจหกเหลี่ยมเนาะที่เอาไขน็อตตัวนี้เนาะ ก็จะมีสปริงแล้วก็ยางน็อตเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เครื่องมือการซ่อมแล้วก็เป็นเครื่องอะไรทำไมเนาะ <laughs> พี่ก็บ่รู้เนาะ เครื่องอะไรทำไมหรือว่าเป็น เป็นลานเนาะลานจักรตัดหญ้าเนาะทุกคนเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพบกันตอน โอ พี พันลานเนาะทุกคนเนาะ การซ่อมลานเนาะตัดหญ้าเนาะ เครื่องเก่าๆก็ใช้ได้ได้ดีเนาะ แรงและทนทาน พอดี โอ พี เนาะตัดหญ้ากับน้องชาย น้องชายก็เป็นคนอันเป็นตากล้องเนาะ ให้น้องชายฝึกแอบเนาะ ให้น้องชายฝึกแอบตัดหญ้าแล้วก็ พอดีน้องชายว่าสตาร์ทบ่ได้ ดึงดึงบ่ได้ลานพอดีลานหลุดเนาะ แล้วพอดี โอ พี ได้เห็นแล้วก็รีบมาแก้ไขทันทีเลยเนาะ ก็คือในสภาพลักษณะแบบนี้เนาะ รูปรูปการของลานเครื่องตัดหญ้าเนาะ โอ พี ก็จะมาพันลานเนาะ เพื่อพันลานแล้วก็สิได้ตัดหญ้าต่อเนาะ หญ้าอยู่คุ้มเฮือนเนาะ รกเรื้อตึบหลายจำเป็นต้องได้ช่วยเหลือตัวเองเนาะบ่ได้ไปหาช่างหรือว่าบ่ได้ไปหาบ่อนเขาที่เขาเป็นช่างเนาะ เราก็จะมาฝึกหัดเอาเนาะ เราก็เริ่มพันลานตอนทำอิฐก็ โอ พี ก็บ่ช่างแต่ว่าพอดีมันเพเนาะ เพหลายเพหลายเทื่อแล้วก็ค่อนข้างลำบาก โอ พี ก็จำเป็นได้ลองคิดว่าลองเบิ่งพันลานเนาะเกี่ยวกับการการพันลานเนาะ โอ พี ก็ได้ลอง สองสาม ครั้งแล้วถือว่าก็บ่ได้เห็นยากเนาะก็ง่ายๆเนาะแต่เราก็ต้องระมัดระวังเนาะเวลามันกระเด็นออกเนาะพอดีเรามีการได้ซ้อมแล้วก็รู้ทิศทางของมันแล้วก็เราก็จะง่ายขึ้นเนาะแต่ตอนนี้ โอ พี ก็เริ่มมาพันอันลานเครื่องตัดหญ้าเนาะพอดี โอ พี ได้พัน สองสาม เทื่อแล้วเนาะตัวนี้เป็นเทื่อที่สี่แล้วเนาะก็คิดว่าง่ายๆเนาะบ่บ่ได้ยากเลยเนาะทุกคนโอเคพันกันเลยเนาะเราจะเอาอันหัวข้อตัวนี้เนาะหัวซิกตัวนี้มาใส่บอนที่เขาระบุไว้เนาะบอนมีสองสองฝ่ายเนาะเราจะใส่ลงฝ่ายนี้เนาะ แล้วก็เริ่มพันเลยเนาะทุกคน พันวงในเนาะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะหน้าตาของของลานเนาะลานหลุดเนาะเราจะแก้ไขแล้วก็พันลานเนาะ เราจะพันตัวนี้ไปเรื่อยๆต่อเนื่องเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้ โอ พี ได้พัน ฮอตครึ่งนึงแล้วเนาะยังยังอีกครึ่งนึงเนาะ เดี๋ยวจังหน่อยก็สุดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวติดตามกันไปยาวๆเด้อทุกคน เราต้องค่อยๆเนาะระมัดระวังหน่อยนึง เพราะว่าถ้าเราบ่ค่อยเนี่ยมันจะ เต้นออกกระเด็นออกเนาะมันจะ ถูกใส่เบ้าตาหรือว่าใส่บน จุดบนใดอันใดก็แล้วแต่เนาะเพราะว่ามันอันตรายทุกคนค่อนข้างอันตรายเลยแหละ บ่ต้องให้มันหลุดมันกระเด็นออกเนาะถ้ามันกระเด็นเนี่ยอันตรายเลย บางทีก็ ตาบอดไปข้างนึงก็เป็นได้เนาะ เพราะว่าอันตรายเนาะตัวนี้เนาะ หน้าตาของมันจะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวตัวนี้พันได้ครึ่งนึงนะยังครึ่งเนาะทุกคนเนาะ โอ พี ได้พัน พันล้านเนาะ เพราะว่าเฮาได้พันหลายเทื่อและมีประสบการณ์หน่อยนึงก็ อีก อย่างน้อยก็มี สองสาม ครั้งเนาะเฮาได้พัน เฮาได้พันอัน ก่อนครั้งแรกมาก็คันสองพันสองสามเทื่อเนาะ สองสาม ครั้ง กว่าเฮาที่จะเป็นแล้วก็มีประสบการณ์หน่อยนึงเฮาก็ มาพันตอนที่สามที่สี่มันก็บ่ได้ยากเลยเนาะทุกคนเนาะก็ง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ บ่เห็นยากเลยง่ายๆ หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้เนาะ เวลาพันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคเรามาเริ่มประกอบกันเลยเนาะทุกคน ที่การพันพันลานเนาะพันลานจักรตัดหญ้าเนาะ ขออภัยเด้อทุกคนพอดีฝนตกมาปล่อยๆเนาะ ฝนกำลังตกมาเนาะทุกคนบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยว โอ พี ก็จะประกอบ ให้มันเสร็จให้มันเสร็จสิ้นเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เรากำลังอันสิเอาลานลงลงบนฝากบเนาะ มันเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เอาลานใส่ในอันฝากบแล้วเนาะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะมันมันเข้าล็อกเข้าล็อกปุ๊บมันก็จะหมุนเนาะ หมุนเกลียวเนาะทุกคนมันก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นลักษณะแบบนี้ถือว่าโอเคเนาะ ถือว่าโอเคถือว่าดีเนาะ ถ้าว่าเฮาพันผิดเบื้องเนี่ยเฮาจะพันแบบนี้มันจะบ่หมุนเนาะมันจะ มันจะล้มๆล้มๆนะมันบ่บ่ดีปานใดเนาะทุกคน แต่สำคัญเราบ่ต้องให้มันหลุดเนาะถ้ามันหลุดแล้วก็จะ ยุ่งยากเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้มันจะง่ายเนาะทุกคน เวลาเฮาเฮาวางก็จะอันหมุนเป็นอัตโนมัติเนาะ นี่ ดึง นี่ ตัวนี้หลังจากที่เรา เราดึงดึงเข้าดึงออกเนาะ มันหมุน มันหมุนเกลียวหมุนได้แล้วก็ เป็นปกติแล้วก็ต้องเราต้องเอาเอายางเนาะ ยางเขียวรองแล้วก็ เราเอาอัน สปริงเนาะมันจะมีสปริงตัวหนึ่งเนาะ เราเอาสปริงป้อนลงไปเลยเนาะทุกคนเห็นบ่ ถ่ายไกลก็ได้ สปริงเนาะเอาสปริงวางลงไปเลยเนาะทุกคน อ่าโอเคมันก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ จากนั้นแล้วก็เรา เอาตัวเกลียวนี่ลงเนาะ เกลียวยังบ่ฮู้แหละโอพีก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่า เอาตัวนี้ลงก่อนเนาะ แล้วก็เราต้องเอาตัวตัวซ่อนในเนาะมันมีตัวซ่อนในเนาะ มันจะเป็นสองชั้นเนาะทุกคน เพราะว่าเอา ตัวนี้เคลียร์ๆก่อนเนาะ ให้มันลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่าลงก่อน
แล้วก็เราเอาตัวน็อตเนาะน็อตลงเนาะ น็อต ตัวนี้ตัวสุดท้ายมันเนาะ เราต้องเอาตัวน็อตตัวนี้เนาะลงเนาะ เราก็จะพันเลย อ่าใส่เหล็กไขโค้งก่อนเนาะแล้ว ทีหลังแล้วก็เราค่อยเอาตัวนี้ใส่เนาะ ถ่ายไกลๆนั่นนะ เราต้องเอาเหล็กไขโค้งนี่ใส่ก่อนเนาะทุกคนตัวนี้เราสิเอา ตัวเราเราจับเนาะ ตัวเราจับนี่ใส่ทีหลังเนาะใส่ตัวนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ใส่ไปเลย ตัวนี้พอดีเราได้ตั้งตั้งเป็นคักแน่แล้วเนาะ มันจะประมาณนี้เนาะ ถือว่าโอเคเลยเนาะ นี่ทุกคน นี่ ตัวนี้มันจะลันขึ้นเนาะลันขึ้นออกมาเดี๋ยวมาเกาะตัวนี้เนาะ มาเกาะตัวเฟืองท้ายนี่เนาะ เฟืองตัวโมเล่นี่เนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ตัวมันโสดออกมานี่เนาะนี่ทุกคนเนาะ มันโสดออกมามันจะลุบลงไปมันจะขึ้นมาเนาะพอดีมาเกาะตัวโมเล่เนาะ เฟืองท้ายเนาะโอเคทุกคน ตัวนี้เขาก็ ใส่เป็นทีมห้อยแล้วเนาะ เราต้องตัวนี้เขามาประกอบเนาะประกอบเข้าตัวเครื่องตัดหญ้าเนาะเครื่องจักรตัดหญ้าเนาะ แล้วก็เอามาเอาน็อตใส่เนาะน็อตสามตัวเนาะหนึ่งสองสามเนาะกระแจหก หกเหลี่ยมเนาะ กระแจของของตัวมันเองเลยเนาะ โอเคตัวนี้ พวกพี่ได้หั่นเป็นเทปห้อยแล้วเนาะใส่น็อตเนาะใส่กบฝาหลังเนาะ ตัวนี้เราลองมาดึง เรามาดึงเบิ่งเนาะมัน มันก็จี ดึงได้หรือบ่เนาะ พี่ลองดึงเบิ่งเนาะ โอเค ถ้าเฮาดึง แล้วก็มันหมุนกลับคืนนี่ถือว่าได้เนาะทุกคนเนาะ นี่โอเคโอเค นี่ ลองเข้ามาเบิ่งไกลๆเนาะทุกคนเนาะ ลองดึงเบิ่งเนาะ โอพีจะบ่ได้สตาร์ทเนาะเพราะว่า โอ พี ดึงตัวนี้ก็เป็นพอเนาะเบิ่งเบิ่งตัวนี้ก็พอเนาะทุกคนเนาะ เวลาเฮาเฮาวางเฮาซะเนาะ นี่ มันก็จะหมุนไปตามอัตโนมัติของมันเนาะมันจะหมุนกลับคืนนี่ ทุกคน โอเคทุกคนประมาณนี้ก็ ถือว่าใช้ได้เนาะ <coughs> อ่า ประมาณนี้ก็ ถือว่าได้เนาะโอเคเนาะ มันจะบ่หลุดแล้วเนาะ ถือว่าดีเป็นปกติเนาะ วิธีการซ่อมซ่อมลานจักรตัดหญ้าเนาะเครื่อง เครื่องตัดหญ้าเนาะ วิธีซ่อมลานเนาะซ่อมลานที่อยู่หลังนี่เนาะที่เขาดึงเนาะ มันจะบ่หลุดเนาะโอเคเนาะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยลักษณะแบบนี้ถือว่าโอเคเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เราใส่ ลานเครื่องตัดหญ้าหรือว่าจักรตัดหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราดึงก็ ดีเป็นปกติมันหมุนกลับคืนก็ดีเป็นปกติเนาะแบบนี้ถือว่าโอเคเนาะ ก็ อ่าขออภัยเนาะที่ โอ พี ได้ อัปเดตและถ่ายทำตอน ตอนแลงเนาะ เพราะว่าตะเว็นก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะ เพราะว่า โอ พี ได้ถ่ายทำตอนตอนแลงยามแลงเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้ตะเว็นก็ค่อยค่ำรับภูรับดอยแล้วเนาะค่อยค่ำลงแลง แต่ขออภัยเนาะที่ มีเสียงโทรโข่งเนาะ โทรโข่งของของเมืองเนาะพอดีเขา พอดีโทรโข่งออกเนาะมันก็มีเสียงรบกวนหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ค่อยค่ำลงแลงมันก็จะมีแมงเนาะแมงแมงขุ่นหรือว่าแมงที่ตอมงัวตอมควายน่ะเนาะ ขออภัยเนาะ ขออนุญาตเนาะ มันมีแมงหน่อยหนึ่งเนาะที่รบกวนเนาะตัวนี้บินมาใส่หัวโอพีน่ะ เพราะว่ามันได้ค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะ มันก็มีแมงมา รบกวนมาผสมประสานเนาะทุกคนเนาะก็ โอเค ถ้าผู้ใด ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง โอ พี ก่ำพร้าลื้อนอ้ยเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวพบปะกับ โอ พี เนาะตอนคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย สบายดี